ยินดีต้อนรับสู่คริสต์มาสในยุควิกตอเรียน ยุคสมัยที่ความตายถูกห่อหุ้มด้วยกระดาษของขวัญสีสวย เรามักจะเห็นภาพในหนังย้อนยุคที่แสนโรแมนติก ผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงบานฟูฟ่อง หิมะโปรยปราย และการ์ดอวยพรใบสวย แต่ความจริงที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้บอกคุณคือ เทศกาลแห่งความสุขนี้ เต็มไปด้วยสารเคมีที่พร้อมจะปลิดชีพคุณได้ทุกวินาที ตัวร้ายในเรื่องนี้ไม่ใช่ปีศาจซันตาคลอส แต่คือสีเขียว เฉดที่ฮิตที่สุดในศตวรรษที่ สิบเก้า มันมีชื่อเรียกหรูหราว่า Scheele's Green หรือบางทีก็เรียกว่า Paris Green เป็นสีเขียวมรกตที่สดใส สว่างตา และดูแพงระยิบ จนใครๆก็อยากมีไว้ครอบครอง ปัญหามีอยู่นิดเดียวครับ ส่วนผสมหลักของสีเขียวมหัศจรรย์นี้คือคอปเปอร์อาร์เซไนต์หรือพูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆ มันคือสารหนู อาร์เซนิกเข้มข้น สารพิษชนิดเดียวกับที่ใช้ยาเบื่อหนู หรือลอบสังหารกษัตริย์ในอดีต แต่ในยุคนั้นความรู้เรื่องพิษวิทยายังตามไม่ทันแฟชั่นและทุนนิยม ผู้ผลิตค้นพบว่าสารหนูทำให้สีติดทนนานและราคาถูก เลยเอามันไปทาทุกอย่างบนโลก โดยเฉพาะการ์ดอวยพรคริสต์มาสที่เพิ่งเริ่มเป็นธรรมเนียมฮิตในสมัยนั้น ลองนึกภาพคุณได้รับจดหมายอวยพรจากคนรัก ซองจดหมายสีขาวนวล ด้านในเป็นการ์ดรูปต้นสนสีเขียวสด ด้วยความคิดถึง คุณบรรจงใช้ลิ้นเลียแถบกาวที่ซองจดหมายเพื่อปิดผนึกส่งกลับ หรือเผลอเอานิ้วที่จับการ์ดใบนั้นมาหยิบขนมขิงเข้าปาก วินาทีนั้นคุณได้รับตั๋วเที่ยวเดียวไปยมโลกเรียบร้อยแล้วครับ เพราะผงสีเขียวจากสารหนูในยุคนั้น มันไม่ได้เกาะแน่นกับกระดาษ แต่มันหลุดร่อนออกมาเป็นฝุ่นผงได้ง่ายมาก แค่จับเบาๆ ผงมรณะก็ติดมือนับล้านอนู และพร้อมจะเข้าสู่ระบบทางเดินอาหารทันที อาการของผู้โชคร้ายจะเริ่มจากอาเจียนเป็นเลือด ผิวหนังพุพอง และผมร่วง หมอในยุคนั้นวินิจฉัยมั่วไปหมดว่าอหิวาตกโรคหรืออาหารเป็นพิษ โดยไม่รู้เลยว่าฆาตกรตัวจริงคือกองการ์ดอวยพรที่วางกองอยู่บนโต๊ะข้างเตียงคนไข้นั่นแหละ ความบ้าคลั่งไม่ได้หยุดอยู่แค่การ์ดกระดาษ แต่มันลามไปถึงของแต่งบ้านทุกชิ้น เทียนไขสีเขียวที่จุดเพื่อสร้างบรรยากาศบนโต๊ะอาหารค่ำคืออาวุธชีวภาพดีๆ นี่เอง เมื่อไถเทียนเผาไหม้สารหนูที่ผสมในเนื้อเทียน มันจะระเหยกลายเป็นก๊าซอาร์ซีนที่ลอยอบอวลอยู่ในห้องที่ปิดหน้าต่างมิดชิดเพราะอากาศหนาว ทุกคนในปาร์ตี้คริสต์มาสกำลังสูดดมความตายเข้าปอดไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ ยิ่งปาร์ตี้สนุก ยิ่งจุดเทียนเยอะ แขกเหรื่อก็ยิ่งกลับบ้านไปพร้อมกับอาการปวดหัวรุนแรงที่หาสาเหตุไม่ได้ และที่น่าสลดใจที่สุดคือของเล่นเด็กที่วางอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส ลูกบอลไม้ทาสีเขียว ตุ๊กตาทหารสีเขียวสดใสที่เด็กๆหยิบมาอมเล่น มันคือการวางยาพิษลูกหลานตัวเองด้วยความรักและความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ แม้แต่วอลเปเปอร์ติดหวังลายเถาวัลย์ไม้เลื้อยสีเขียว ที่ราชินีวิกตอเรียทรงโปรดปราน ก็เคยมีบันทึกว่าทูตต่างชาติที่มาพักในพระราชวังบักกิงแฮม ตื่นมาพร้อมอาการป่วยปางตาย เพียงเพราะนอนดมฝุ่นสารหนูที่ร่วงกราวลงมาจากผนังห้องนอนตลอดทั้งคืน สังคมอังกฤษต้องใช้เวลานานหลายสิบปีกว่าจะยอมรับความจริงข้อนี้ ไม่ใช่เพราะหมอไม่เตือนนะครับ หมอออกมาเตือนจนปากเปียกปากแฉะ แต่เพราะความสวยและผลกำไรมันหอมหวนกว่าความปลอดภัย โรงงานผลิตสีรู้ดีว่าคนงานตายเป็นใบไม้ร่วง อายุเฉลี่ยคนงานผสมสีไม่เกิน สามสิบ ปี หน้าตาเนื้อตัวผุพองเป็นแผลเหวอะหวะ แต่พวกเขาก็ปิดข่าว และโฆษณาชวนเชื่อว่าสีเขียวนี้คือสีแห่งธรรมชาติ คือสีแห่งชีวิต คริสต์มาสยุควิกตอเรียนจึงเป็นยุคที่สะท้อนความย้อนแย้งของมนุษย์ได้ดีที่สุด เราโหยหาความเป็นธรรมชาติผ่านสีเขียว แต่เราสังเคราะห์มันขึ้นมาด้วยสารเคมีที่รุนแรงที่สุด เราส่งความสุขให้กันผ่านการ์ดอวยพร แต่แฝงยาพิษไปในซองจดหมาย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งสิ่งที่ดูสวยงามและอินเทรนด์ที่สุดในยุคสมัยหนึ่ง อาจจะเป็นสิ่งที่คนในอนาคตมองกลับมาแล้วอุทานว่าพวกมึงรอดมาได้ยังไง เหมือนที่เรามองกลับไปเห็นคนในยุคนั้นเอาสารหนูมาทาหน้าทาปาก และถ้าคุณลองมองไปรอบๆตัวในปัจจุบัน มองพลาสติกที่เราใช้ มองอากาศที่เราหายใจ บางทีเราอาจจะกำลังอยู่ในยุควิกตอเรียนเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ โดยไม่รู้ตัวก็ได้ เพียงแต่ยาพิษของเราในวันนี้ มันอาจจะยังไม่มีชื่อเรียกที่น่ากลัวเท่ากับ Scheele's Green เท่านั้นเอง ครั้งต่อไปที่คุณเลือกซื้อการ์ดอวยพร หรือของแต่งบ้านราคาถูกที่สีสดผิดปกติ ลองนึกถึงประวัติศาสตร์บทนี้ดูสักนิดนะครับ ว่าความสวยงามราคาถูก มักจะมีต้นทุนแฝงที่ต้องจ่ายด้วยสุขภาพเสมอ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไป